เอากระโดดสดิ
ในการทำหน่อย
ได้นะ จะทำเป็นพาร์ทพาร์ทไปไง part 1 part 2 part 3 อันนี้พาร์ทต่อไปเป็นพาร์ท 4 เอา เชียร์เปา อยู่ไหน ต้องให้ช่างใน
เอาขวดใหญ่โลด เดี๋ยวเอาอันนี้ เดี๋ยวขวดใหญ่เท่าไหร่
120 คนละครึ่งนะ ตอนนั้นเอามา 20 บาทก็พอดี แกให้มา 40 เนาะ
สามขากูหนึ่ง สามขากูหนึ่ง
หมอตะบอก
เอาอันนี้
เอาดิบ
ช่างเด่น
เอาดิบ
ช่างเด่นไหน เอาดิบเลย นกยาช่างเด่นกับพ่อนะ
จักสิฮ้องเพลงใด เอา บักขี้เหล้า บักขี้เหล้า เอา
มาลาปีบ ไม่รู้
แน่นเลย
ลองไงน้ำแข็งเนี่ยเนาะ
มีแต่บักกับบัก
ครับ
พี่น้องขอมา
สามขา นี่กูสองขา